แอบถ่าย ท่านอน ไหน ทำไมถึงต้องนอนอย่างเงี้ยอุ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 ้ยนอนอะไรก็ไม่รู้อะ อุ้ยเด็กน่ารักเขาก็นอนอย่างเงี้ยอุ้ย นอนกอดตัวเองอีกแล้วดูท่านอนน่าเอ็นดู น่าเอ็นดูที่สุดทำไมต้องทำมืออย่างเงี้ยลูกเวลานอนเนี่ยทำไมจะต้องทำมืออย่างเงี้ยคะ ฮะ เนี่ยทำมืองอเข้าไปอย่างนี้แล้วก็เนี่ย มันเกี้ย อันนี้เครื่องอ่อยทำงานอีกแล้วอ่ะฮาชิคะ ขอหอมหน่อย เครื่องอ่อยทำงานอีกแล้ว นี่ไง ชอบ ไม่ เออ พี่คะ พี่คะอุ้ยขอจับมือก่อนขอจับมือก่อน พี่จ๋า อุ้ยเดี๋ยวที่ทำไงเดี๋ยวที่ถ่ายวิดีโอให้พี่ตาดู ขอจับมือหน่อยนะคะ มามิมิร้องเพลงให้ฟังก็ได้ มือนี่อย่าให้ใคร มาจับ แก้มนี่อย่าให้ใคร มาจูบ จมูกนี่อย่าให้ใคร มาพัด ปากนี่อย่าให้ใคร มาจุ๊บ ขอหอมหน่อยขอหอมชื่นใจ ทำจมูกเอาถ้าเอาจมูกถูอย่างเงี้ยเป็นไง ถ้าเอาจมูกถูอย่างเงี้ยแอนรู้สึกยังไงอ่ะไหนไหนไหนจมูกถูกันจมูกถูกัน ดิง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  รู้สึกอะไรไหม เอาใหม่ ดิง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  รู้สึกอะไรไหมเนี่ย ตาเหลือกไหมอ่ะ หมูกเย็นๆอ่ะหมูกมันเย็นอ่ะลูก หมูกมันเย็นขอจุ๊บหน่อยสตันไปเลยเหรอสตันไปเลยเหรอเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอ่ะ <laughs> พอแล้ว ให้พี่เขาดูให้พี่เขาดูว่าหนูชอบ อ่ะโอเค ขอหอมปาก